สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณาสถานอุ่น ครูกศนตำบลจอมจันทร์อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน จะพาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ของตำบลจอมจันทร์ ที่โรงเรียนชาวนา โดยคุณพ่อวสันต์จันทร์คำเรือง
ผมร้อยตรีวสันต์จันทร์คำเรือง สมาชิก กลุ่มโรงเรียนชาวนาบ้านนาเคียน ตำบลจอมจันทร์อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ครับวันนี้ก็คือผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำนาโยนนะครับทำนาโยนของกลุ่มเพื่อว่าเป็นการประหยัดเวลา ประหยัดเวลาแล้วก็ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มรายได้ของกลุ่มเนาะคือการทำนาโยนบ่บ่ยากนะครับ ง่าย แต่ก็ต้องมีขั้นตอนพอสมควร คือขั้นตอนแรกก็คือเตรียมดินนะครับ เตรียมดิน เพื่อว่าจะได้ทำลงในแผงนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ เตรียมแผงเนาะแผงนี่หาซื้อตามท้องตลาดได้ ขั้นตอนที่สามก็คือเอ่อเตรียมเมล็ดพันธุ์คือเขาจะใช้เมล็ดพันธุ์อย่างเมล็ดพันธุ์ข้าวกะอย่างเอ่อกขหกหรือข้าวเจ้าหอมมะลิร้อยห้าหมู่นี้นะแต่ว่าทางกลุ่มคือทางกลุ่มของโรงเรียนชาวนาบ้านนาเกียนนี่คือเขาทำเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์น่านห้าเก้าครับเมื่อเริ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาก็ประมาณปีห้าเจ็ดครับเราพอดีผม early ออกมาประมาณปีห้าเก้าผมก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่ม แล้วก็พากลุ่มเข้าไปในที่ว่าทำข้าวนาโยน เริ่มใหม่ๆก็บ่มีใครใครสนใจว่านาโยนมันโยมันทำยากแล้วก็บ่ได้ผลนี่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือการทำนาโยนนี่ได้ผลแล้วก็ประหยัดเวลา ประหยัดเวลามากๆเลยแล้วก็ทำให้เขาลดต้นทุน ลดต้นทุนได้เยอะเพราะการประหยัดเวลานี่คือง่ายว่าเวลาฝนมาแล้วเขาต้องการที่ว่าจะทำให้ เอ่อนาวันที่หยังเราสามารถกำหนดเวลาที่เราจะลง กาลงเข้าได้ ผลผลิตก็ ต่อไร่ก็ใจประมาณได้ประมาณสักว่า ถ้าเป็นนายนที่ผ่านมาที่ในกลุ่มที่ได้ทำคือแปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลต่อไร่ คือผลผลิตจะได้เยอะครับเป็นนายน เดี๋ยวนี้ก็ สมาชิกที่มานี่ที่เริ่มที่ทำเข้านายนกับมีประมาณหกเจ็ดคน เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสองรายแล้วครับ ทำนายนหมดเลยเพราะว่าง่ายแล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดต้นทุน เมล็ดพันธุ์เข้าคือใจ หนึ่งไร่ต่อห้ากิโล ใจน้อยมากแต่ถ้าเป็นข้าว ปลูกก็ใจสิบถึงสิบห้ากิโลถ้าเป็นข้าวหวานก็คือสิบห้าถึงสามโลครับ ผลผลิตของกลุ่มนะครับคือทั้งกลุ่มนี่ทำผลผลิตคือ มีหลายอย่างเนาะแต่บางสมาชิกบางคนก็ทำข้าวไร่เบอรี่ ข้าวเอ่อ มะลิดำ ข้าวหอมมะลิดำแล้วก็ข้าวลืมผัว แล้วก็ข้าวน่านห้าเก้าเนาะคือผลผลิตของกลุ่มก็คือทำหลายอย่าง เพราะว่าเราทำเอ่อเป็นข้าว เอ่อไร่เบอร์รี่นี่คือเราก็ส่งขายตามท้องตลาด หรือขายทางออนไลน์เนาะ กิโลก็หกสิบบาทครับถ้าเราทำสำเร็จแล้วคือเขาเรามีแบรนด์ของกลุ่มโรงเรียนชาวนาบ้านนาเคียนนะครับ เพราะว่า เราทำเป็นข้าวอินทรีย์นะครับ ส่วนหนึ่งจะทำเป็นข้าวอินทรีย์ที่ว่าน้ำที่โดยที่มาจากแหล่งที่ว่าบ่ได้มารวมกันนะครับที่เพิ่นมีน้ำเฉพาะคาดว่าจะได้ เงินเข้ามาในกลุ่มนี่เยอะพอสมควรเนาะ แต่ว่าก็ตามราคาว่าถ้าเราจะไป ได้จากทางมูลนิธิแต่ใดเพิ่นก็จะกำหนด ราคามาให้เราแหมกำแต่บ่ต่ำถ้ายังสมมุติว่า ในโรงสีขายสิบสามบาท เพิ่นก็จะเพิ่มทางมูลทาง วิสาหกิจทางน่านเพิ่นจะเพิ่มให้ แหมสามบาท แล้วก็ถ้าเราผ่านจากแลบจากที่ผ่านเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ก็จะได้แหมสามบาท เราจะได้เพิ่มมาหกบาทครับ จาก ของพาณิชย์กำหนดแล้วน่านห้าเก้านี่คือเราทำเป็น อย่างที่ผมว่าไปสักครู่ว่า เราทำเมล็ดพันธุ์น่านห้าเก้าส่งทั่วประเทศ เพราะว่าเขาส่งให้มูลนิธิเพิ่นไปส่งต่อทั่วประเทศนะ น่านห้าเก้านี่คือเป็นชื่อเสียงของจังหวัดน่านนะครับ เพราะว่าเขาส่งไปนี่คือ มันจะเป็นข้าวได้ผลผลิต หอมนุ่ม ถ้าสนใจก็ประสานทาง กลุ่มมาได้นะครับ เพราะว่าในแบรนด์ของกลุ่มมีอยู่ครับ กลุ่ม โรงเรียนชาวนาบ้านนาเกียนนะครับ